ตื่นเช้าขึ้นมาเนาะ อยู่บ้านนอกเฮา จักสิเฮ็ดหยังก็ออกไปไฮ่ไปนาไปสวนคือเก่านั่นล่ะ อยู่เฮือนอยู่ซานคือว่าจั่งว่ามันนานค่ำนี่แหล้วเนาะพี่น้อง ก็คนมันเคยไปเนาะ มื้อนี้เฮาก็ออกมานาคือเก่านั่นล่ะ ก่อนสิออกมาเฮาก็พากันเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาซะก่อน ก่อนสิเฮ็ดเวียก เวียกของเฮาในมื้อนี้ก็ย้ายปั๊มพี่น้องเอ้ย ย้ายสองปั๊ม ปะตั้งสองปั๊มพู้นแหม ตั้งไปดูดใส่ข้าวของเฮาคือเก่านั่นล่ะ มื้อนั้นย้ายมาดูดใส่มัน มื้อนี้ย้ายไปดูดใส่ข้าวอีกแล้วจ้า ก็ส่ำนี่แหละเนาะ วิถีชีวิตเกษตรของเฮา ก็เฮามันต้นทุนต่ำเนาะ ก็ต้องได้ย้ายไปย้ายมาจั่งซั้นล่ะ บ่มีโซลาร์ซงโซลาร์เซลล์คือเพิ่นเนาะ ก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง สิมีโซลาร์เซลล์ก็บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแถวบ้านขี้ลักมันหลายแหม หลังจากนั้นเฮาก็สิทำการซอยกันคนละไม้ละมือ ประสาสองผัวเมียเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย คักหลาย เฮ็ดไปผิดกันไปพร้อมพี่น้อง คักหลาย <laughs> บรรยากาศรอบๆนาเฮาก็บรรยากาศดีบักคัก มื้อนี้ก็เข้าสู่ฤดูร้อนเต็มโตแล้วเนาะ นครพนมบ้านเฮา หลังจากตั้งปั๊มแล้วแม่นบ่ ก็เหลือบไปเห็นผักบุ้ง เฮาก็สิเก็บผักบุ้งไปไว้ใส่ต้มมาม่า หรือว่าไปไว้กินกับตำบักหุ่งซะก่อน ยอดผักบุ้งก็งามบักคักเลยเด้ ถึงสิยอดน้อยยอดบ่อวบก็อย่า แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ เอาไปผัดน้ำมันหอยเนาะ โอ้ย แซ่บบักคักเลยแหละข้อยว่า แต่เสียดายมันน้อยเนาะ คันยอดมันน้อยแฮงก็บ่เอา ก็เลยเลือกเอาแต่ยอดมันมุกๆ บรรยากาศหญ้าก็สิเขียวขจี ผักบุ้งก็สิกำลังเริ่มลามเครือเนาะ ก็สาปลูกได้หว่างปีกายนี่แหละ พู้น บรรยากาศก็ได้เขียวบักคัก หญ้าก็หลายบักคักเลย หลังจากตั้งปั๊มตัวนี้แล้ว เฮาก็สิเก็บผักบุ้ง แล้วเฮาก็สิพากันไปเอาปั๊มตัวที่สองที่เฮาเอาไปดูดปลามื้อวานนี่ละ เฮาก็สิรับผิดชอบสองคนผัวเมียนี่แหละ เพราะว่ามื้อนี้อีพ่อลาวบ่ได้มานำ ลาวติดไปนาวานเพิ่น บรรยากาศก็แดดบักคักเลยเด้ เพื่อสิตั้งแล้วก็เกือบเที่ยงแหม แต่ในระหว่างเฮาขับรถกระบะแก่ปั๊มมาหั้นบ่ เกือบถืกเพิ่นฮ้ายอีกพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเกือบถืกดอก เพิ่นก็ฮ้ายมาแล้วแหละ เพราะว่าแก่ปั๊มมันยาวเนาะ ถ้าเฮาขับรถปกติบ่มีปั๊มนี่ เฮาก็สิฮู้ทางขับแม่นบ่ อันนี้แกขับแก่ปั๊มมาแล้วกกยางในช่องระหว่างกกยางน่ะแหม มันก็สิไปขัดกับกกยางหั้นแหม เกือบปั๊มพังแหม <laughs> ก็เกือบได้ปั๊มใหม่ไปเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็สิทำการพากันตั้งปั๊ม ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆอันนั้นเนาะ เพราะว่ามันแดดแฮงบักคักเลยแหม ตอนนี้ก็ 11 โมงเกือบๆเที่ยงแล้วแหม หลังจากนั้นก็สิพากันไปเข้าฮ่มเซาเมื่อยหั้นล่ะ อ้ายลาวก็สิเฮ็ดบ่วงเฮ็ดหลวงลาว แล้วลาวก็สิไปใส่บ่วง ลาวบ่พักผ่อนเด้ ส่วนเฮาก็สิพักผ่อนเลย อ้ายลาวพักผ่อนก็คือนั่งเฮ็ดบ่วงเฮ็ดหลวงนั่นแหละ ก็คนมันเนาะสูเนาะ คนขยันอยู่ไหนก็ลำบาก เอาอีกแล้ว มื้อนี้ก็เหตุการณ์ซ้ำรอยอีกแล้ว ลืมเอาติบข้าวมาแหม กับข้าวกับน้ำก็เอามาเบิด แต่ลืมติบข้าว มึงเอ้ย คักหลาย ถืกเขาด่าไปอีกแล้ว ก่อนสิเมือก็พากันทำการเลาะเบิ่งมันเลาะเบิ่งข้าวอีกก่อน เพราะมันชื่นใจเนาะ บรรยากาศอีสานบ้านเฮา ไฮ่นาตะกร้าของเฮาก็ประมาณนี้เลยแหม อยู่ไฮ่อยู่นาก็บรรยากาศดีบักคัก ลมวีวีเลยเด้ ก่อนสิเมือนั่นแม่นบ่ เฮาก็ทำการพากันเอาฟืนก่อนเด้ ฟืนของเฮาก็สิประมาณนี้เลย หลังจากนั้นก็สิไปเอาอีกบ่อนหนึ่ง เพราะว่าอ้ายลาวสิไปใส่หลวงซะก่อน ก่อนสิเมือนั่น ส่วนเฮาคนนั่งถ่าก็ต้องเฮ็ดเวลาว่างให้เกิดประโยชน์เนาะ เฮาก็สิเอาฟืนไว้เมือนึ่งข้าวประมาณนี้เลย ก็สิเอาฟืนไม้ยูคาแล้วก็ไม้อันป่านั่นล่ะ เฮาก็สิเห็นบ่อนใดก็เอาบ่อนนั้นแหละ ก็เพราะว่ามันอยู่นาของเฮาเนาะ ไม้ยูคาก็สิเป็นไม้ที่เฮาตัดไปเฮ็ดหานเฟียงมื้อนั้นล่ะ แล้วเฮาก็สิทำการพากันเมือเฮือน ก็สิมาดับเครื่องดับรถซะก่อน มาฮอดเฮือนนั่นลูกสาวข้อยก็อวดบักคักเลยเด้ มีคนเอาเครื่องเอาของมาให้แหม เอาเสื้อผ้า กับเอากระเป๋าเอาชุดนักเรียนมาให้ คือแบบดีใจแฮงแหม เอามาอ้างแม่บักคักเลย ปานแม่ซื้อให้ใหม่แหม แต่คนขี้ถี่จั่งเฮาก็บ่ได้ซื้อให้ใหม่ดอก แต่กี้ก็ว่าสิซื้อให้ใหม่อยู่ เพราะว่าน้องสิเตรียมตัวเข้าโรงเรียน แต่ถ้าเขาเจ้าเอามาให้แบบนี้แล้ว เฮาก็บ่ได้ซื้อจ้า ก็ประหยัดไปอีกเนาะ ประหยัดได้หลายบาทบักคักเลยแล้ว ได้ซื้อนมได้ซื้อขนมให้กินได้หลายมื้อเลย อันนี้ก็สิเป็นผลงานปลากระแดงของเฮาเมื่อวานนี่แหละ ที่เพิ่นสูบสา เฮาก็สิทำการตากมื้อเช้านี้ กลับมามื้อแลงก็แดดเดียวแห้งเลย เพราะว่ามันร้อนแฮงแหม หลังจากแม่ทอดไข่ พ่อตำบักถั่ว อาหารแลงของเฮามื้อนี้ ลูกๆก็พากันเอาติบข้าวเข้าไปไว้ล้อมวงกินข้าวคือเก่า อันนี้ก็สิเป็นผักบักบวบบักอึคุณยายเฒ่าลาวเอามาให้นั่นแหละ แล้วเฮาก็สิไปทอดไข่ประมาณนี้เลย เพราะว่าเพิ่นก็สิเป็นไทตำบักถั่ว อาหารแลงของเฮาในมื้อนี้ก็สิทอดไข่กับตำบักถั่ว แล้วก็สิมีอาหารเด็กๆ ก็สิเป็นปิ้งปลาเสื่อมที่เฮาดูดสามื้อวานนี้ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาก็ประมาณนี้เลย อาหารบ่ได้ค่อยซื้อดอกพี่น้อง กับข้าวแลงของเฮาในมื้อนี้ก็สิพากันกินข้าวกินน้ำแล้วก็สินอนเนาะ ลูกชายข้อยนี่แซ่บบักคักเลยเด้ ปิ้งปลาเสื่อมกินเบิดเลยแหม ปกติน้องสิมักกินแต่เป็นพวกหมูกงหมูกรอบหมูหวาน ก็เลยลองกินปิ้งปลาเสื่อมนี่แซ่บบักคักเลยหมอว่า หลังจากนั้นก็สิบอกแม่ว่า แม่ แม่ไปถ่ายหอยหน่อย น้องเดียว่าไปถ่ายหอยแหน่ มื้อนี้พ่ออุ้ยไปงมหอยมาเด้แม่ ไปถ่ายลงคลิปแหม เพิ่นว่า อุ้ย ลูกชายข้อยรู้งานบักคักเลยเด้ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ฝากพี่น้องกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนำเด้อจ้า บรรยากาศการกินข้าวบ้านเฮาก็ประมาณนี้ล่ะเนาะ